อำเภอภูพานจังหวัดอะไร
ฉันอยู่อำเภอภูพานนะจังหวัดสกลนคร
สกลนครอ้าวแล้วยังไงตอนที่ท่านอยู่เป็นถ้ำหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นถ้ำ
อ่าท่านอยู่ยังไงฮะ
ท่านก็อยู่ในถ้ำอยู่ถ้ำแต่ว่ามันเป็นผาเป็น
อืม
เป็นผาแล้วก็เป็นที่อยู่ของพระปฏิบัติ
อืม
โดยตรงนะ
ท่านอยู่กี่รูปฮะ
องค์เดียวองค์ของท่านน่ะ
คือหลวงตาบุญชื่นก็อยู่องค์เดียว
จ้ะอยู่ปู่น่ะอยู่องค์เดียว
อ่า
ก็พวกเราก็ไปถามทางให้ท่าน
อ่า
ไปทางนี่สุดๆเลยไปไปดู ที่ว่าข้าวบ้านเราก็บ้านน้อยใช่ไหมบ้านบ้านเล็กๆแค่นี้แค่
อ่า ถ้ำนี่อยู่บนเขาหรือเปล่าที่หลวงตาบุญชื่นไปอยู่
ใช่อยู่เขา
อยู่บนเขาสูงไหม
สูงสามกิโลขึ้นไป
ฮะขึ้นไปบนเขาสามกิโล
สามกิโล ใช่สามกิโลที่ท่านอยู่น่ะ
เออ แล้วแล้วเวลาจะลงมาในหมู่บ้านอ่ะ
ท่านก็เดิน
เดินสามกิโลนะ
ใช่
เดินขึ้นลงเขาเนี่ย
ใช่
ไปกลับก็หกกิโล
ใช่
ท่านไปอยู่กี่ปีฮะ
สี่ปีสัจจะ
สี่ปี
สัจจะท่านสี่ปี
โอ้
ก็ เราก็อุปถัมภ์ท่าน
อ่า
ดูแลท่านทั้งที่ไม่รู้จักกันท่านก็เดินธุดงค์ไปแบบ ท่านบอกว่าไปครั้งแรกนะท่านบอกว่าตามหามาหกปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ท่านบวชหกปีมาท่านเดินธุดงค์ตลอดแต่ว่าท่านไปหาที่พักที่ปฏิบัติของท่าน
อืม
พอไปแล้วท่านไปเห็นท่านบอกว่า แต่ตัวเองก็ทีแรกก็ฝันอยู่แล้วนะ
อ่าฝันว่า
ก่อนท่านจะมา ฝันว่ามีแม่ชีองค์หนึ่งตัวเองก็ชอบทำบุญแต่ตัวเองก็ไม่ว่าคนรวยนะเป็นคนยากจนนี่แหละ
อืม ครับ
แต่ชอบทำบุญ ก็ท่านเดินครั้งแรกเนาะบ้านเรามันเป็นบ้านเล็กแล้วก็บ้านกันดาร
อ่า
บ้านที่อยู่ป่าบ้านสุด เพื่อนเลย
อืมหมู่บ้านอะไรนะพี่พูดอีกที
ไปถามท่านดู บ้านนาผางตำบลกกปะซิว
บ้านนาผาง กุดอะไรนะ
อำเภอภูพานตำบลกกปะซิว
กกปลาซิว
ใช่บ้านนาผาง
อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
นะ
อ่า
ทำในเตียงสิริขันธ์
ถ้ำในเตียง
สิริขันธ์
สิริขันธ์
ทำเสรีไทย
ถ้ำหรือว่าถ้ำเสรีไทย
ใช่
อืม
แล้วก็ท่านไปครั้งแรก
อ่า
ท่านไปครั้งแรกท่านก็เดินธุดงค์ไปแบบเรื่อยๆนะ
อ่า
ไปเรื่อยๆท่านก็ไปบ้านบ้านแม่นี่แหละบ้านกกโดกกกปะซิวเนี่ยค่ะ ไปนี่มีถ้ำไหมมี ภูเขาไหมมีพระอยู่ไหมวัด เขาบอกว่าบ้านนาผางน่ะ มีวัดวัดภูผายนแต่ก่อนไม่มีพระใช่ไหม
อืม
ถ้าเขาบอกว่ามีอยู่บ้านนาผางแต่เป็นบ้านฉุกบ้านกันดารบ้านภูเขานะ
อ่า อ่า
ถ้าอยากไปต้องไปหาคนนี้เขาก็เขียนที่อยู่ให้ เขียนที่อยู่ว่าให้ไปหา แม่ใบตาชอบเนี่ยไปหาคนนี้นะ
อืม
ท่านก็เดินแล้วก็ถือจดหมาย
อ่า
ที่เขาบอกชื่อน่ะ
ครับ
ก็เขาเขาท่านก็เข้าบ้าน
อืม
เข้าบ้านไปแล้วท่านก็เลยว่า
อะไร มีมีคนใจบุญ
ไหน
ทีนี้ผมจะถามถึงเรื่องที่ท่านไปอยู่เนี่ยสี่ปีเนี่ย
ใช่
นะ
จ้ะ
แล้วท่านต้องเดินบิณฑบาตกี่กิโลนะ
ไปไปไปนะ สาม
อ่า
กลับไปกลับมาเป็นหก
บิณฑบาตทุกวันไหม
ทุกวันตั้งแต่แค่วันเกิดท่านเนี่ยท่านจะไม่บินแล้วก็ไม่ฉัน
อ๋อแต่ถ้าอ๋อคือวันเกิดท่านเนี่ยคือรู้เลยชาวบ้านรู้เลยท่านไม่บิณฑบาตแล้วท่านไม่ฉันอะไร
ใช่ใช่ ใช่
เป็นอย่างนี้มาตลอดไม่ใช่แค่ปีนี้
ตลอด ไม่ใช่
ก่อนหน้านี้ก็เป็น
ก่อนหน้านี้ก็เป็น
ฉันน้ำอย่างเดียว
ฉันน้ำอย่างเดียว
เออ
แล้ววันนี้ท่านก็อยู่อยู่ตรงนั้นก็บอกว่าปู่ ไปปีแรกนะ ท่านท่าน จะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
อ่ายังไง
แล้วก็พากันอ่ะไปทำทางให้ท่าน
อ่า
ว่าปู่ปู่ว่าปู่ติดตาม มาหกปีแล้วเพิ่งจะมาเห็น